สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้ผมมีที่ดินแปลงเล็กมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ใกล้กับตัวเมืองเป็นอย่างมากนะครับซึ่งผมเดินทางออกมาจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจนะครับหรือว่ารวมไปถึงศูนย์ราชการที่อยู่บริเวณนี้นะครับโดยประมาณ 6-7 กิโลเมตรเท่านั้นลงมาจากถนนหมายเลข 333 เข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ 2 โลครึ่งซึ่งในวันนี้นะครับต้องบอกว่าผมอยู่ที่ตำบลหมกแถวอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับหรือว่านส4จนั่นเองขนาดของแปลงพื้นที่นะครับถือว่ากำลังดีนะเนื้อที่ 5 ไร่นะครับเหมาะกับการที่เราจะปลูกบ้านมีพื้นที่ทำเกษตรแล้วก็ใกล้ตัวเมืองด้วยนะครับนำเสนอในราคาขายเหมาขายยกแปลงนะครับที่ 2 ล้านบาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมที่ดินแปลงนี้นะครับบริเวณทางด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนนะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่โซนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับหรือว่าคนในตัวเมืองเนี่ยนิยมออกมาปลูกบ้านกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม
ท่านผู้ชมครับเราไปดูจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ใกล้กับตัวเมืองเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเส้นทางก็ถือว่าไปง่ายมาง่ายนะครับเป็นทั้งถนนลาดยางแล้วก็ถนนคอนกรีตซึ่งเป็นถนนคอนกรีตที่มีความกว้างถึง 5-6 เมตรก็ต้องบอกว่าเป็นคอนกรีตขนาดใหญ่รถสามารถสวนเลนได้นะฮะเราลงมานะครับจากถนนหมายเลข 333 เข้ามาโดยประมาณ2 โลครึ่งนะครับก็มาตามทางนะครับก็จะมีในส่วนของหมู่บ้านและบ้านคนอยู่อาศัยนะครับเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็ บริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้นะครับเรามาดูในทางด้านของบริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 50 เมตรนะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพประกอบแล้วก็ภาพมุมสูงในตอนนี้นะครับ ทางด้านของซ้ายมือนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 110 เมตรนะครับก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านนะฮะก็มีลักษณะเป็นไปตามภาพนะครับก็เท่าที่สังเกตดูนี่ก็เป็นชุมชนนะฮะ ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยน่าเป็นหมู่บ้านใหญ่นะเท่าที่ผมมายืนนะครับแล้วก็มารีวิวในวันนี้นะครับมีรถทั้งเข้าและออกเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะเราไปตามต่อนะครับทางด้านของท้ายแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศใต้จะอยู่ที่ 50 เมตรเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเป็นลำเหมืองนะครับเช่นเคยคำว่าลำเหมืองไม่ได้มีน้ำในตลอดทั้งปีนะครับมีเป็นทางน้ำเข้าและทางน้ำออกนะครับซึ่งก็จะมีน้ำในฤดูของที่อย่างฝนตกในตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำนะครับก็สามารถที่จะขุดสระทางด้านท้ายก็ได้นะครับใครที่อยากจะ เก็บน้ำเอาไว้นะครับหรือว่าจะทำเกษตรในวันข้างหน้าก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็พื้นที่โซนนี้ดินดีนะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมเรามาตามต่อทางด้านของขวามือของจอท่านผู้ชมในตอนนี้จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกครับ ซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยก็จะมีแนวคันนาเป็นจุดสังเกตนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่150 เมตรนะครับก็ต้องบอกว่ายาวจนมาถึงทางสาธารณะบริเวณทางด้านหน้าที่ดินนะครับจะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ 40 เมตรนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับลงมาจากถนนลาดยางเส้นหมกแถวหลุมข้าวเข้ามาเนี่ยประมาณ 700 เมตรก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วก็ย้ำนะครับว่าลงมาจากถนนหมายเลข 333 เข้ามานะครับประมาณ2 โลครึ่ง ก็ไม่ไกลนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนั้นอยากจะเดินทางไปที่ตัวตลาดนะครับหรือว่าโรงพยาบาลสถานีตำรวจ ขอโทษครับ สถานีตำรวจรวมไปถึงศูนย์ราชการเนี่ยโดยประมาณ 6-7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเส้นทางเนี่ยไปง่ายมาง่ายต้องบอกว่าการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยอย่างอาทิเช่นที่ดินแปลงเนี้ยเราใช้มอเตอร์ไซค์ได้นะครับอาจจะไม่ต้องใช้ในส่วนของรถยนต์นะครับเวลาที่เราจะเดินทางเข้าไปในส่วนของตัวเมืองก็ดีนะครับอยากจะไปซื้อกับคงกับข้าวนะครับหรือว่าอยากจะไปเดินตลาดนะฮะก็สามารถที่จะใช้รถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยต้องบอกว่าค่าครองชีพเนี่ยถูกนะครับ ตลาดร้านค้านะครับมีของกินของใช้ราคาไม่แพงนะครับรวมไปถึง พืชผักนะฮะที่เขาก็ปลูกกันในจังหวัดด้วยนะครับก็ราคาไม่สูงนะฮะอย่างผักนี่ก็มีทั้งผัก ปลอดสารพิษก็มีนะครับหรือว่าจะเป็น ผลไม้ก็ดีนะครับจังหวัดอุทัยธานีนี่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้จริงนะฮะที่ให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็อยากให้ดูความต่ำสูงจากถนนนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าต่ำจากถนนไม่มากนะครับโดยประมาณ 40-50 เซนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เราเข้าสู่ในช่วงของขายของนะครับเรามีบริการหลังการขายนะครับซึ่งพื้นที่โซนนี้เราสามารถขุดสระนะครับหรือว่าจะถมดินก็ได้ราคาไม่แพงนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะฮะก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาในส่วนของที่ดินนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่โล่งเปิดโล่งในตอนนี้นะครับแล้วก็แนวขอบเขตก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เดินอยู่ในแปลงที่ดินนะฮะ ห่างจากกรุงเทพนะครับอยู่ที่200 กิโลเมตรที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากใครที่อยากจะได้ที่ดินในส่วนของใกล้ตัวเมืองนะครับปลูกบ้านขุดสระยกล่องทำสวนทำโคกหนองนาผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีความน่าสนใจนะครับจุดขายคือไม่ต่ำจากถนนน้ำประปาไฟฟ้าเพื่อนบ้านมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ไกลในส่วนของตัวเมืองอีกด้วยนะฮะก็ถือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาในส่วนของเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้นะครับก็เป็น ID Line ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์และติชมนะครับเพื่อการพัฒนาวิดีโอของเราให้ดีในยิ่งยิ่งขึ้นไปในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ